เน่อยากขอบคุณเขาที่ให้เน่เป็นไอดอลของเขาอะค่ะ เพราะเน่ก็รู้ว่าการเป็นแฟนคลับต้อง support อะไรต่างๆนานาจริงๆเน่ไม่ค่อยอยากจะให้เขา support ด้วยซ้ำนะแต่เน่อยากจะเป็นคนที่หนุนหลังเขามากกว่า เน่ก็เป็นคนที่มีวันที่ท้อแท้นะ เน่ก็เหนื่อยเป็น แต่ว่าเน่ไม่หยุด ถ้าคุณทำไม่หยุดทำไปเรื่อยๆ เชื่อว่ามันจะมีวันนั้นอะมันจะไม่มีค่าเลย ถ้า เราไปไม่ถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนูจำความได้คือหนูก็ชอบเป็นศิลปินเลยค่ะ แต่ว่าหนูเริ่มจากการแบบระบำใต้น้ำก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเน่มันคือปณิธาน ความฝันเน่มันคือปณิธานเน่ที่ชีวิตนี้เน่ต้องทำให้ได้อะค่ะเน่รู้สึกว่าเน่ born this way เน่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้มันเป็นจุดมุ่งหมายอย่างเดียวที่อยากทำเน่ไม่ได้มีความฝันอย่างอื่นแบบอยากเที่ยวโลกเลิฟหรืออะไร ไม่เน่คืออยากเป็นอันนี้อยากทำเพลง เน่ก็เป็นคนที่มีวันที่ท้อแท้นะเน่ก็เหนื่อยเป็นแต่ว่าเน่ไม่หยุดเพราะเน่รู้สึกว่าเราที่ทำมาทั้งหมดมันก็จะไม่มีค่า ที่เราไป cast วันนั้นล่ะเราเสียค่ารถไปวันนั้นน่ะ หรือที่เราไปเรียนร้องเพลงมาอะไรมันจะไม่มีค่าเลย ถ้า เราไปไม่ถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าหลายคนที่เขาอยากทำวงการบันเทิงแล้วทำไม่สำเร็จคือเขาหยุดเขายอมแพ้แบบว่าเอ้ยไป cast แล้วไม่ได้เน่รู้สึกว่าทุกคนในวงการมันก็เป็นเหมือนกันหมด แต่ว่าถ้าคุณทำไม่หยุดทำไปเรื่อยๆ เชื่อว่ามันจะมีวันนั้นอะนี่รู้ว่ามันก็จะถึงวันนั้นเองค่ะ ผลงานที่จีนนะคะเนี่ยก็เพิ่งถ่ายละครเรื่องมาฟันชินี่เซียนเก้าบายนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Confess Your Love ค่ะ เล่นกับซ่งจีหยางค่ะ เป็นละครซีรีส์น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็น่าจะ on ช่วงกลางปีค่ะน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีละคร อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เล่นกับพี่บี แล้วก็กับนายน้องนายที่ไปอยู่ที่จีนเหมือนกัน ก็น่าจะออกกลางปีเช่นกันค่ะนั่นของ part ละคร ส่วนงานเพลงค่ะก็เยอะมากเลยขอประมวลผลกันนะ งานเพลงค่ะกำลังจะปล่อยอัลบั้มของตัวเองเป็นอัลบั้มที่นี่ทำตั้งใจทำมา3ปีเลยแต่งเพลงเองด้วย แล้วก็ produce เองด้วยค่ะ แล้วก็ จะมีเพลงไทยค่ะที่ปล่อยกับ High Cloud ค่ะ เป็นเพลงไทยที่แต่งเองเหมือนกัน แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ก็จะทำกับพี่กอล์ฟ featuring กันค่ะ น่าจะปล่อยช่วงกลางปีค่ะ แล้วก็ฝากอีกงานด้วยค่ะกับมินิคอนเสิร์ตที่โชดิซีฮอลล์นะคะจัดวันที่ 11 เดือน 3 นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆมากันเยอะๆนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งใจทำมากๆค่ะ เน่ว่าเน่มาได้ครึ่งทาง แต่เป็นครึ่งทางที่เน่พอใจมากๆนะ แต่เน่คิดว่าเน่ไปได้มากกว่านี้ ตอนนี้คือเน่มีทุกอย่างที่เน่อยากทำเน่ได้มีโอกาสทำเพลงที่อยากทำมีแฟนๆรอฟังเพลง ได้ทำในสิ่งที่รักชีวิตทุกอย่างมัน happy มันพอใจมากค่ะ แต่คิดว่าไปได้อีก มันสนุกได้มากกว่านี้ เน่อยากขอบคุณเขาที่ให้เน่เป็นไอดอลของเขาอะค่ะ เพราะเน่ก็รู้ว่าการเป็นแฟนคลับต้อง support อะไรต่างๆนานาจริงๆเน่ไม่ค่อยอยากจะให้เขา support ด้วยซ้ำนะแต่เน่อยากจะเป็นคนที่หนุนหลังเขามากกว่า เราอยากทำผลงานดีๆออกมา แล้วเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันคือ success ของเน่เน่รู้สึกว่าเน่ประสบความสำเร็จแล้วถ้าเขาบอกเดินมาบอกเน่ว่าเน่เน่เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะเราชีวิตเปลี่ยนไปเพราะแบบเราแบบ happy energy บวกเพราะเธออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็จะแบบ happy มาก อันนี้มันคือแบบ successful ของเน่ เน่จะทำทุกอย่างเลยค่ะเพราะเน่ชอบการเล่นซีรีส์การเล่นละครค่ะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่คนไม่น่าจะได้เห็นในปกติจะแบบอาจจะขุดเบื้องลึกด้านจิตใจออกมาให้คนได้เห็นในหลายๆด้านก็สนุกดีค่ะสนุกอีกแบบการเขียนเพลงทำเพลงก็เป็นอะไรที่เน่ชอบอยู่แล้วค่ะก็จะทำทั้งสอง way เลยค่ะจริงๆเน่เป็นคนชอบเล่นบทแบบมี story หน่อยลึกๆหน่อย emo หน่อยอะไรที่ชอบอะไรแบบนั้นเพราะคนมักจะเห็นเน่แบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเรามีส่วน emo เหมือนกันนะ <laughs>